สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะในมือของอ้อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ค่ะ มันคือผลของสมอไทย เป็นสมอไทยลูกที่ยังไม่แก่จัดนะคะเพื่อนยังอ่อนอยู่นะคะ เป็นสมอไทยของต้นนี้ค่ะ นี่คือลำต้นชัดๆของ สมอไทยนะคะ เปลือกเขาจะเป็นในลักษณะนี้ลำต้นนี้ยังไม่ใช่ต้นที่สูงใหญ่นะคะ ลำตรงสวยดีเหมือนกัน นี่ถ้าปลูกเพื่อใช้เนื้อไม้ก็จะเข้าท่าอยู่นะ เพราะลำของเขามันสวย ส่วนสำหรับใบสมอไทยให้เพื่อนๆดูใบสมอไทยชัดๆกันนะคะ จะเป็นใบแบบนี้ นี่ค่ะ นี่คือใบของ สมอไทย ติดผลปลายยอดนะคะเพื่อน เป็นสมุนไพรไทยนำไปดองนำไปใช้เป็นยานะคะ ใครที่ใคร่อยากจะได้เมล็ดพันธุ์นี่ใบมันนะ อยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของลูกสมอไทย ติดต่อมาได้ที่อ้อ อ้อมีทั้งสมอไทย สมอพิเภก นะคะ สมอทะเล สมอเทศ มีหลายสมอ 087 ค่ะ 606 9955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับเมล็ดพร้อมปลูกสมอไทย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ